สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการันเช่นเคยอีกแล้วนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาแกล้งอ้อนอยู่ยานนะครับทุกคนโดยการที่เราจะไปแบบขอนู่นขอนี่แบบอะไรที่แบบที่อ้อนได้ผมก็จะอ้อนหมดนะครับทุกคนโอเคผมขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนักเก็ตต่อไปนะครับทุกคนครับก่อนที่เราจะไปแกล้งยูยานะครับผมจะมาเติมเพชรสามร้อยสิบเพชรในราคาสิบบาทให้ดูนะครับมันทำกันยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดเลยนะครับทาง ShopeePay นะครับเขามีโปรเติมเกมนะครับลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับทุกคนสำหรับลูกค้าใหม่ที่ยังไม่เคยเติมบน Google Pay นะครับคือแบบลดเยอะมากจนแบบอดใจไม่ไหวละแล้วผมจะมาลองทำให้ดูกันเลยสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดแอป ShopeePay นะครับก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดมาได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมสมัครแล้วยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยด้วยนะครับแล้วก็กรอกข้อมูลต่างๆให้เรียบร้อยนะครับอย่างต่อไปนะครับเราต้องมีเงินใน ShopeePay ก่อนนะครับเราสามารถผูกมัดกับบัญชีธนาคารของเราได้เว้ยถ้าเกิดคนไหนไม่มีบัญชีธนาคารนะครับก็สามารถเติมได้ที่ตู้บุญเติมนะครับแล้วก็ตู้เติมสบายตู้เติมดีกระปุกและ Big C Lotus แล้วก็เซนเพย์นะครับโดยผมจะแนะนำให้เติมหนึ่งร้อยบาทก่อนนะครับพอเราเติมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้ทุกคนนั้นไปเก็บคูปองส่วนลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยให้ทุกคนนั้นเลือกที่คำว่าคูปองเติม Google Pay นะครับแล้วก็เลือกหมวดหมู่คูปองลูกค้านะครับแล้วมันจะมีคำว่าส่วนลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดหนึ่งร้อยบาทนะครับเออทุกคนทาง ShopeePay นะครับเขาจะแบ่งเป็นคูปองสำหรับลูกค้าใหม่ที่ยังไม่เคยทำรายการผ่านแอป ShopeePay มาก่อนนะครับแล้วก็คูปองสำหรับลูกค้าปัจจุบันซึ่งมีการอัปเดตทุกๆวันจันทร์นะครับและยังมีคูปองอีกหลายเกมและหลายแอปนะครับให้ทุกคนนั้นสามารถเข้ามาเลือกเก็บได้นะครับและอย่างต่อไปนะครับทุกคนก็อย่าลืมไปผูกบัญชี ShopeePay กับ Google Pay ด้วยนะครับเพื่อเวลาเราจะเติมเกมเนี้ยเราจะได้จ่ายผ่าน ShopeePay บน Google Pay ได้เลยนะครับวิธีทำไงเดี๋ยวผมจะขึ้นตัวอย่างให้ดูเนาะวิธีการทำก็ตามรูปภาพที่ขึ้นเลยนะครับพอเราผูกมัดเสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะมาเติมเกมให้ดูเลยนะครับว่าจะเติมยังไงนะครับให้ทุกคนนั้นเติมแบบปกติเลยนะครับคลิกเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ให้ทุกคนนั้นเลือกสามร้อยสิบเพชรนะครับหลังจากนั้นนะครับให้ทุกคนนั้นเลือกตรงนี้นะครับเป็น ShopeePay นะครับนี่เลยนะครับ ShopeePay แล้วก็คลิกเข้าไปเลยแล้วก็สามารถเติมได้เลยนะครับเติมไปเลยโอเคนะครับนี่เลยนะครับทีนี้ผมก็ได้เพชรมาสามร้อยสิบเพชรในราคาแค่สิบบาทนะครับเดี๋ยวใครไม่เชื่อเดี๋ยวผมขึ้นหลักฐานให้ดูเลยก็ได้นี่นะครับทุกคนเงินที่ผมเสียทั้งหมดก็จะเป็นเก้าบาทจุดเก้าสิบสตางค์นะครับบอกเลยนะครับคุ้มมากๆนะครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่เคยใช้ ShopeePay นะครับอย่าลืมไปเติมกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมบอกเพื่อนๆกันต่อได้นะครับทุกคนงั้นเราไปรับชมคลิปกันต่อเลยโอเคไปกันเลยหรอเพื่อน ได้ยินกูไหม
อืมได้ยิน
กูจะหลับอยู่แล้วตอนนี้กูง่วงนอน
มึงได้ นอนไหม
ฮะ
นอนเปล่า
นอนไหนอะนอนบ้านมึงได้ปะล่ะ
เอ้ยมานอนกอด
นะ ขอนอนบ้านมึงนะ
มานอนกอดกูปะ
ให้กอดด้วยหรอ
เฮ้ยมึงจะทำอะไรบ้างอ่ะ
ก็ก็แค่กอดไง
อ๋อโอเคได้กอดก็ได้
กอดกับผู้ชายนี่มันได้ด้วยหรอก็ไปนอนเฉยๆอืม
อ่ะ ถ้าจะทำก็ได้นะ
เหงาอ่ะอยู่ห้องก็ไม่มีใครให้กอด
เอ้ยกอดกูมา
ไม่เอา
ไม่กอดกูจะไปกอดใคร
ยูต้องไปอาบน้ำก่อนยูอาบน้ำยัง
ไปอาบแล้ว
จบละอ้าวทำไมอาบรอบสองได้ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวอาบให้
รอบสองด้วยเหรอ
ใช่อาบน้ำรอบสองไงขออาบน้ำให้เอาปะ
เฮ้ย จัดไปไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วนะ
โอ้ยสบู่หล่นหยอกหยอกหยอก
ก้มเก็บดิ
วอกกี้ไปก้มเก็บสบู่ให้หน่อย
ฮะ การันก้มเก็บให้หน่อย
ไม่เอานะไปก้มเก็บให้หน่อยนะไปก้มเก็บให้หน่อย
การันก้มเก็บสบู่
ไม่เอา
โอ้
พอนั่นแหละไปก้มเก็บให้หน่อย
การันก้มเก็บให้หน่อยเดี๋ยว
ไม่เอาไม่เก็บแล้วไม่อาบแล้วนอนนอนต่อ
กูไม่ไหว ไม่เป็นไรเว้ยบ้านเราใช้สบู่เหลวอ่ะไม่ต้องก้มเก็บบอกว่าบ้านเราใช้สบู่เหลวอ่ะ
ฮะ อ๋อวอกกี้เปล่า
ว่า
วอกกี้บอกรักหน่อย
บอกละแค่
บอกรักเราไงบอกรักหน่อยนะนะนะ
ถ้าบอกก็ต้องบอกกลับเลยนะ
ไม่ให้วอกกี้บอกคนเดียว
โอ้ลำเอียงอ่ะ
อะไรก็อยากให้วอกกี้บอกคนเดียวทำไม
ทำไมต้อง ก็อยากได้ยินมั่งอ่ะ
อยากได้ยินอะไร
บอกบอกรักกลับมั่งไม่ได้เหรอ
ไม่
ทำไมอ่ะ
ไม่ไม่ให้บอกกลับ
ก็จะฟังอ่ะ
รักอยู่ยานะเนาะ
เฮ้ยรักกันแล้วนะมั่ว
ไม่ให้รักแกมีแฟนแล้วแกต้องไปเลิกกับแฟนแกก่อน
เฮ้ยสบู่ตก
<laughs> อะไร เป็นอะไรกับฟูตกก่อน
ชอบสบู่ตก
<laughs> เฮ้ยนายมีตัวนะ
เอ๊ะไหน
ลงมาช่วยเราหน่อยมันอยู่ด้านล่างอะลงมาช่วยเราหน่อยแต่ตอนนี้เราขอยนะเข้าบ้านเนี่ยละ
อืม ได้ครับ มีปะ
เจ็บแล้วโอ้ยยังยิงโดนอีกอ่ะไม่ต้องช่วยก็ได้มันเจ็บแล้วสู้ๆ
อืม มันอยู่ไหนวะน้า
เนี่ยมันอยู่ฝั่งประตูอะเพื่อน
เดี๋ยวนะ
สวยชุบหน่อย <laughs> เราจะตายแล้วชุบหน่อย
บอกรักก่อน
ไม่บอก
เฮ้ยไม่ทันแล้ว
ไม่บอก
โซแซดอะ
เพราะแฟนอะไรก็ไม่บอกทำไม
รู้งี้น่าจะปล่อยตาย
ใจร้ายว่ะทำไมยูยอต้องใจร้ายด้วย
อืม ก็จะไลฟ์กับการันคนเดียวแหละ
ไม่ <laughs> ใจร้ายกับทุกคนนะนายอ่ะ
ได้ครับแม่ครับ
ยูยะเฮ้ยใครยิงอ่ะตรงไหน
ครับเฮ้ยมีตัว ไม่เห็นอ่ะพี่โหน
อยู่ที่สามสิบอ่ะนะบอกรักหน่อยบอกรักก่อน
โอเค รักการันนะครับ
วิอ้ำ
เอ๊ะทำกำลังใจมาละ
รอดูเลยเก็บเรียบ
ต้องแบบที่หนึ่งนะ
อุ้ย มันมีโล่อ่ะ
โอ้โห
เอ้าสู้ๆนะ <laughs> โทษทีที่เป็นภาระ
ตายคู่เลยอ่ะ
เล่นไม่ออกเลยตาจะหลับอยู่แล้วมึงนำโดดเลยเพื่อน
ตอนไหนเดียว
เอาแต่เลย
ไปที่แบบไม่ค่อยมีคนดีกว่า
ได้ได้ไปที่มีเราสองคนก็พอแล้ว
เนี่ยก็เหมือนชอบเล่นอย่างเงี้ยกูก็เขินอยู่นะเว้ย
เขินอะไร
ไม่รู้
เอ้า
ไม่รู้อะไรทั้งนั้นตอนนั้นมีตัวด้วย
ใช่ตาจะหลับอยู่แล้วยังไงมันอยู่เนี่ย
ไหน
เก้าหนึ่ง
ไหนอะไม่เห็นตัวเลย
แตกหนึ่งแล้วอะเขาเลยไม่ออกแล้วเนี่ยเขาง่วงมากเลย
ไปน้อง
ง่วงแบบจัดจ้าท้อ
ไปไหนดี
แล้วแต่เลยอยากไปไหนอ่ะ
ไม่รู้ว่าไปบ้านการันอะไรเงี้ย
มาดิวะถ้าไม่มางอนด้วย
เฮ้ย location มาครับ
ไม่ครับไม่ไม่
ไม่แล้วจะไปได้ไงอ่ะ
ไม่ให้มันต้องหาเอาเองเว้ยถ้าหาไม่เจองอนด้วย
จะไปถึงหรือเปล่า
ต้องมาให้ถึงทำไมไม่ถึงก็งอน
มึงก็ต้องมาหากูแทนอะไรเงี้ย
ไม่เอา
ไปไหนอ่ะ
อืมแล้วแต่เลยอันเนี้ยว่าอยากไปไหนเราไปได้หมดอ่ะเอาแค่มีวอลก็พอแล้ว
นายต้องนำเราดิ
อุ้ย
เฮ้ยมีคนนะ
อุ้ย โดนชนโอ้ยมองไม่เห็นไม่ได้ยินเสียงเกมเลยว้า
หืมว่า
แต่จะไปนอนก่อนนะ
ไปแล้วเหรอ
ใช่ตาจะหลับอยู่แล้วตอนนี้
ลุกก่อนไปทีหนึ่งแล้ว
แล้วนะครับอืม
อื
บ๊ายบาย
ม
โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับคือเอาจริงๆทุกคนผมตาผมจะหลับอยู่แล้วตอนนี้คือแบบเออท้อเลยคลิปนี้อาจจะเฟลหน่อยก็ขออภัยด้วยเนาะเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปหน้าผมจะทำให้ดีกว่าคลิปนี้แน่นอนเอาไว้เจอกันนะครับบ๊ายบายไปแล้วปุ้ย